สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน เช้านี้ยายนงก็เลาะสวนอีกแล้วค่ะ เลาะหาเบิ่งผักในสวนอีกแล้วค่ะ กลับจากชลบุรีเนาะ หิวไหมคะ หิวผัก หิวอาหารบ้านเฮาไหม โอ้ย ไปอยู่ชลบุรีก็คิดฮอดแต่ผัก คิดฮอดแต่นี่แหละของอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ หิวมาก อันนี้ก็เลยเลาะสวนมาเห็นผักหม ผักอันนี้บ้านยายนงเอิ้นผักหมใหญ่ไหมค่ะ ถ้าผักหมน้อยมันจะน้อยๆ รากแดงๆ เนาะ อันนี้ผักหมใหญ่ ผักหมขาวไหมคะ เนี่ยผักหมใหญ่ จะเก็บไปกินกับปลาแดกบองพี่น้อง เข้ากันคักกับปลาแดกบอง หิวผัก หิวปลาแดกบอง หิวลวกผัก ไปอยู่กินแต่อาหารทะเล กินแต่อาหารพวกผัดพวกแกง แล้วก็หิวอาหารบ้านนาเฮาเนาะ เนี่ยมันเป็นผักหม อันนี้ก็มีประโยชน์คือกันล่ะค่ะ บ่ว่าผักหมแดง ผักหมขาว ผักหมใหญ่นี่ก็มีประโยชน์มากมายคือกันล่ะ ยายนงว่า มีประโยชน์มากๆ สำหรับผักหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้งๆ มันก็ยังมีให้อยู่ให้กินอยู่ มันบ่ตายดีมากๆ นะ ยายนงว่า ผักหมขาว ผัก บ้านยายนงจะเอิ้นว่าผักหมใหญ่เนาะ แต่ผักหมแดงน่ะแซ่บ แซ่บมากๆ เลย ที่มันเกิดนำ เวลาเฮาปลูกผักปลูกหยังมันจะชอบเกิดเด้ ผักหมน้อย ผักหมแดง ชอบเกิดดี ต้นอ่อนๆ จะถอนเอาทั้งราก ถอนเอาทั้งต้นมันไปลวกกิน โอ้ย เข้ากันหลายพี่น้องเอ้ย เข้ากันหลายกับปลาแดกบอง ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่ากินกับป่นแซ่บ กินกับป่นก็แซ่บ ยายนงคิดกับปลาแดกบองแซ่บคัก พี่น้อง นี่คือผักหม ผักหมขาว ผักหมใหญ่เนาะ มันก็แซ่บคือกันล่ะค่ะ มึงนี่ต้นมันใหญ่ๆ นี่ แซ่บคือกันผักหมน้อยเฮานั่นล่ะ หิวดอกแคกับ อันนั้นหิวผักอันดอกแคป่า ตอนแรกว่าสิหาเก็บผักดอกแคป่ามาเห็นผักขม มาเห็นผักขมนี่ เลยโอ้ยผักขมก่อนค่ะ พี่น้อง ยอดมุกมุก ยอดมุกยอดใหญ่ค่ะ ต้นมัน ผักขมขาว หน้านี้มันปัญหายากเนาะค่ะผักแบบนี้นะมันปัญหายาก พอดีกันมาเห็นอยู่ในสวน ของแซ่บบ้านเฮาอันใดมันสิแซ่บ ส่ำของบ้าน นอกบ้านนาเฮาเนาะ อาหารบ้านๆเนาะ มักหลาย เฮาก็เคยกินแบบนี้เนาะค่ะ เฮาเคยอยู่เคยกินแบบนี้ มันก็เลยอัน มักมาแต่ผัดได้แล้วนี่ มาพี่น้อง ยอดนี้ไงมุกมุก เบิ่งทางนี้ ทางนี้เห็นแต่กำลัง หลาย อ่ะ แค่นี้